สุริยันจันทราตราบนั้นฉันรักเธอตอนที่ 365 อุมามาถึงที่เกิดเหตุพร้อมกับรถพยาบาลเคลื่อนที่ฉุกเฉินตามที่แจ้งไว้เพื่อช่วยเหลือคนได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุที่นอนอยู่ลานกว้างที่สถานที่แห่งหนึ่งเมื่อขับมาถึงอุมาขับมาจอดถอดหมวกกันน็อกสายเรียกเข้าแต่อุมาก็กดปิดวิ่งตรงมายังชายกลางคนที่นอนอยู่ที่กลางลานดินวิ่งมาถึงกำลังย่อตัวเอื้อมมือสัมผัสชายคนดังกล่าวชายคนนั้นก็ลืมตายกเท้าฟาดเข้ามาที่ลำตัวของอุมาจนทำให้อุมาเซเสียหลักแสงไฟจากรถเก๋งสีขาวสาดเข้ามาวิ่งตรงมาที่อุมาอุมาที่รู้ว่าไม่ชอบมาพากลเสียแล้วแต่ไม่ทันได้ตั้งหลักดีรถเก๋งวิ่งเข้ามาชนอุมากลิ้งไปบนกระโปรงรถผ่านหลังคาและกระโปรงหลังหล่นลงมาคลุกฝุ่นที่ลานหลายตลบคนเหล่านั้นเป็นลูกน้องของบารักชายสองคนเดินเข้ามาหนึ่งคนใช้ไม้ฟาดไปที่หน้าอุมาจนสลบเหมือดเลือดออกที่หน้าและหูจากนั้นทั้งสองคนตรงเข้าไปทำลายรถพยาบาลของอุมาอุมามองพวกเขาที่กำลังทำลายรถมือที่เหยียดวางพื้นไปข้างหน้าเปลอะไปด้วยเลือดอยากจะลุกมาปกป้องรถแต่เขาก็หมดแรงอุมานึกถึงกนกภาพในอดีตต่างๆย้อนเข้ามาก่อนที่เขาจะหมดสติไป กนกมาถึงที่เกิดเหตุตาม GPS เห็นรถของอุมาจอดอยู่ก็วิ่งเข้ามาเห็นรถบุบเสียหายก็ตกใจใจเสียตะโกนเรียกหาหันไปมองทั่วบริเวณเห็นคนที่นอนตะแคงหลังให้ที่กลางลานดินกนกรีบวิ่งสะดุดเสียหลักเห็นล็อกเก็ตของอุมาตกที่พื้นมองไปข้างหน้าเห็นชายที่นอนฟุบที่แขนหันหลังให้เสื้อด้านหลังก็เปื้อนฝุ่นเขรอะเต็มไปหมดภาวนาขอให้คนที่อยู่ข้างหน้านั้นไม่ใช่อุมาและคิดว่าต้องไม่ใช่อุมาที่นอนหมดสติอยู่เมื่อเดินมาถึงก็ย่อตัวพลิกร่างคนบาดเจ็บพบว่าเป็นอุมาจริงๆกนกก็ตกใจเสียขวัญมากตะโกนเรียกดังลั่นเขย่าตัวอุมาที่เลือดเปรอะที่หน้าแขนและมือกนกตะโกนร้องขอความช่วยเหลือและหยิบโทรศัพท์ในกระเป๋ากางเกงออกมาด้วยมือที่สั่นเทาพยายามจะโทรหาอาทิตยาแต่ก็กลับทำโทรศัพท์หลุดมือกนกรีบตรวจชีพจรและอังลมหายใจจากนั้นก็รีบทำ CPR นึกถึงตอนที่สอบที่มีการปั๊มหุ่นยางกนกจึงทำ CPR อย่างถูกวิธีจนอุมาก็หายใจเฮือกขึ้นมากนกก็ตะโกนร้องดีใจดังลั่นมีกล่องปฐมพยาบาลอยู่ที่นั่นจึงทำการฉีดยาให้อาทิตยาขับรถเก๋งตาม GPS มาลงจากรถวิ่งเข้ามาหาเขาตกใจมากที่เห็นสภาพของอุมา อาทิตยาตกใจตะโกนเรียกดังลั่นเมื่อเห็นสภาพของอุมาก่อนจะรีบพากันนำตัวอุมาส่งโรงพยาบาลหลังจากหมอรักษาออกห้องมาบอกกนกกับอาทิตยาที่นั่งรออยู่ด้านหน้าห้องพิเศษว่าเขาพ้นขีดอันตรายแล้วกนกเข้ามาดูแลอุมาด้วยความเป็นห่วงตลอดทั้งคืนวันต่อมาอุมายังนอนนิ่งมีผ้าพันที่ศีรษะกนกก็เดินอ่านหนังสือให้ฟังรอคอยให้เขาฟื้นอาทิตยาที่นั่งอยู่ที่หน้าห้องเดินเข้ามาซบกอดพี่ชายแน่นร้องไห้กนกก็น้ำตาไหลพรากเช้าอีกวันต่อมาอุมาฟื้นขึ้นกนกที่นอนฟุบอยู่ที่เตียงอาทิตยานั่งที่หน้าต่างมองไปข้างนอกอุมาเอ่ยเรียกกนกกนกและอาทิตยาดีใจมากบอกให้ทุกคนที่อยู่ด้านนอกรู้ว่าอุมาฟื้นแล้วย่ามาซิซาโมซาจิรีบเข้ามาด้วยความดีใจ อุมาหันมาถามกนกว่าเธอกำลังใส่ชุดอะไรอยู่มันไม่ใช่วัฒนธรรมของพวกเราทุกคนก็ทำหน้างุนงงพอกนกหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอุมาก็หยิบมือถือของกนกปาทิ้งทุกคนก็ตกใจกนกเข้ามาคุยกับหมอหมอจึงบอกให้รู้ว่าอุมาสูญเสียความทรงจำบางส่วนในชีวิตหายไป 2-3 ปี ที่พุชกาสรัตและกนกนำเด็กกำพร้ามาที่บ้านย่าส่งสัญญาณยกนิ้วโป้งให้ทั้งสองกนกเดินเข้ามาหาย่าแล้วบอกว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กกำพร้าดังนั้นเธอเลยนำมาเลี้ยงที่นี่ป้ายันก็พูดอย่างไม่พอใจว่าให้กนกนำกลับไปเลี้ยงที่บ้านเธอกนกบอกว่าเธอต้องดูแลอุมาจึงไม่สามารถที่จะดูแลเด็กน้อยนี้ได้ย่าให้กนกส่งเด็กมาให้ย่าอุ้มที่บ้านชานกากนกยืนดื่มน้ำอยู่อาทิตยาสุมานชีพหันไปมองตาค้างกนกที่ดื่มน้ำอยู่หันไปมองถึงกับสำลักเห็นอุมาที่ใส่ชุดพื้นเมืองเดินหน้าเข้มเข้ามาหาโมซาจิและมาซีซายืนมองลงมาจากชั้นบนอุมาเดินเข้ามาหากนกไม่ให้ยืนกินน้ำจะกินจะต้องนั่งลงให้เรียบร้อยและหันมาตำหนิอาทิตยาหันไปมองทางชีพตำหนิที่นั่งบนที่โต๊ะอาหารอาทิตยาอยากจะดื่มชามองซ้ายมองขวาหลบไปซ่อนใต้โต๊ะเพื่อจะได้ดื่มกำลังดื่มด่ำหันไปมองพี่สะใภ้ก็แปลกใจว่าทำไมถึงได้แต่งเสียเต็มยศขนาดนั้นกนกจึงเดินเข้ามามุดใต้โต๊ะบอกอาทิตยาว่าพี่ชายเขาไม่ชอบที่จะให้แต่งตัวสมัยใหม่เลยต้องใส่อย่างที่เห็นเมื่อเห็นอาทิตยาถือถ้วยชาจึงขอดื่มมั่งเมื่อได้ดื่มแล้วก็ชื่นใจ ยกมือแปะประสานกับอาทิตยาหัวเราะหารู้ไหมว่ามีใครบางคนยื่นถือแก้วสแตนเลสในมือทั้งสองก็ยื่นหน้าไปมองตกใจที่เจอโจทย์ใหญ่ที่สั่งห้ามกินชาในบ้านกนกก็แตะขาให้อาทิตยาออกไปก่อนอาทิตยาก็บ่ายเบี่ยงกนกจึงต้องทำหน้ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกค่อยๆมุดมาจากใต้โต๊ะอุมาหน้าเข้มมองนิ่งอาทิตยากนกก็ยิ้มแก้เก้ออุมาตำหนิกนกเป็นผู้หญิงหญิงเรือหัดกินชาก่อนที่จะทำการสลับแก้วในมือกนกเป็นแก้วน้ำและสั่งให้อาทิตยาตามเข้าไปกลางดึกทารกน้อยร้องไห้ไม่หยุดปายันเดินเข้ามาเรียกหาย่าแต่เธอก็ไม่เห็นใครอยู่ตรงนั้นจึงเดินเข้าไปอุ้มเด็กขึ้นโดยที่สรัตและย่าก็แอบมองที่มุมหนึ่งปายันอุ้มเด็กเด็กก็หยุดร้องไห้ปายันรู้สึกตื้นตันและมีความสุขสรัตและย่ายิ้มออกมาที่โต๊ะอาหารทุกคนนั่งทานอาหารเช้าชีพกับสุมานเล่นกันจึงถูกอุมาเตือนทำเอาสองพี่น้องจ๋อยทันทีอุมาถามหากนกกนกเดินลงมาพอดีกำลังที่จะออกไปเรียนอุมาเดินเข้ามาถามกนกว่ากนกกำลังจะออกไปไหนกนกตอบเขาว่าก็ไปเรียนหลักสูตรแพทย์ไงเธอบอกเขาไปแล้วก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุที่อุมาโดนทำร้ายบาดเจ็บอุมาตอบกลับมาว่าเขาไม่เข้าใจและพูดว่าผู้หญิงนั้นไม่ควรที่จะออกนอกบ้านกนกจะแย้งอุมาก็ยกมือห้ามก่อนที่จะดึงกระเป๋าเสื้อหูฟังไปจากมือของกนกอุมาบอกให้กนกเลือกระหว่างเขากับการเรียนหลักสูตรแพทย์อุมาเดินออกไปกนกสีหน้าเป็นกังวลอย่างหนัก สุริยันจันทราตราบนั้นฉันรักเธอตอนที่366กนกเล่าให้ย่าฟังเกี่ยวกับพฤติกรรมของอุมาที่เปลี่ยนแปลงไปเขากลับไปเป็นอุมาคนเดิมที่เคร่งครัดในกฎระเบียบต่างๆและยังให้เธอเลือกระหว่างตัวเขากับหลักสูตรแพทย์ที่เธออยากจะเรียนย่าจึงบอกว่าอุมานั้นด้านหนึ่งก็คือชายที่รักกนกสุดหัวใจอีกด้านหนึ่งคืออนาคตของกนกเองกนกควรที่จะคิดให้ดีดึกแล้วกนกนอนไม่หลับคิดสิ่งที่เกิดขึ้นลุกขึ้นมานั่งเครียดอยู่บนที่นอนอุมาที่นอนอยู่หันมาบอกให้รีบนอนพรุ่งนี้เธอจะต้องตื่นแต่ตี 5เพื่อจะสวดมนต์พร้อมกับเขาเช้าวันต่อมากนกทำอาหารในครัวโมซาจิเดินเข้ามาช่วยเกิดมีดบาดกนกรีบปฐมพยาบาลให้ลุงบอกกับกนกว่าดวงตาของกนกนั้นเปล่งประกายเมื่อตอนที่กนกทำแผลให้กนกเกิดมาเพื่อที่จะเป็นหมอ มาซิซาเดินเข้ามาก็พูดเสริมว่าลุงเขาพูดถูกแล้วกนกจึงบอกว่าที่เธอเข้าเรียนหลักสูตรแพทย์ก็เพื่อจะเติมเต็มความฝันเรื่องรถพยาบาลฉุกเฉินของอุมาให้สมบูรณ์กนกกลับไปหาย่าที่บ้านเธอดีใจที่ได้เห็นปายันอยู่กับเด็กกนกเชิญย่าไปร่วมทานอาหารค่ำในวันนี้เธอจะแจ้งการตัดสินใจของเธอหลังจากทานอาหารค่ำเรียบร้อยแล้ว ที่บ้านชานกาหลังจากทานอาหารค่ำกันเรียบร้อยทั้งสองก็มานั่งรวมกันที่โซฟาห้องโถงอุมานั่งอย่างเคร่งเครียดเพื่อจะรอฟังการตัดสินใจของกนกสรัตบอกปายันว่าอุมากลับไปเป็นคนเดิมแล้วปายันพูดกับสรัตว่า อุมาดูแปลกๆพิกลเมื่อเขาใส่ชุดพื้นเมืองกนกเดินมาอุมาจึงถามกนกว่าเธอตัดสินใจว่าอย่างไรกนกที่ยืนอยู่บอกว่าชีวิตของเธอไม่สมบูรณ์เมื่อไม่มีอุมาอุมานั้นเป็นทุกอย่างของเธอพวกเราฝันถึงอนาคตที่สดใสด้วยกันที่เธอเลือกเรียนหลักสูตรแพทย์ก็เพื่อจะเติมเต็มความฝันของอุมาดังนั้นเธอจะเลือกสิ่งนี้กนกบอกอีกว่าเธอรู้ว่าอุมาจะต้องยอมรับในการตัดสินใจของเธอและปล่อยให้เธอเรียนหลักสูตรการแพทย์จนจบอุมาหน้าเข้มไม่แม้แต่จะมองหน้ากนกกนกเดินไปที่ประตูจะก้าวพ้นประตูเสียงอุมาก็ดังกล้าวขึ้นสั่งให้กนกหยุดอุมาเดินเข้ามาจับแขนซ้ายแล้วพากลับมาที่กลางห้องโถงเดินมาหยิบกระเป๋ากนกแล้วหันไปพูดกับกนกว่าชีวิตเขาไม่สมบูรณ์หากไม่มีกนกดังนั้นเขาจะส่งเสริมกนกไม่ว่ากนกจะตัดสินใจอย่างไรอุมาพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า I love you กนกพูดแล้วก็ยิ้มกนกสีหน้าแปลกใจกนกตื่นเต้นที่ได้ยินอุมาพูดภาษาอังกฤษนั่นหมายความว่าอุมาไม่ได้สูญเสียความทรงจำอุมาบอกว่ากนกสามารถที่จะเรียนหลักสูตรแพทย์ของเธอต่อไปได้พูดแล้วก็ยิ้มส่งกระเป๋ายื่นให้อุมาบอกว่าที่เขาทำนั้นเขาแค่ต้องการให้กนกนั้นตระหนักได้ว่าหลักสูตรการแพทย์ที่กนกจะเรียนนั้นสำคัญกับเธอมากอุมากับอาทิตยาก็แตะมือประสานกันกนกหันไปมองหน้าคนทั้งสองแล้วเอ่ยว่าดราม่าอาทิตยาก็ช่วยแก้ต่างให้พี่ชายว่าอำกันเล็กน้อยใส่ acting กันนิดๆหน่อยๆเพื่อจะให้ชีวิตมีรอยยิ้มอาทิตยาก็ยกมือจับหูขอโทษกนกจะทำโทษอาทิตยาแต่เขาก็รีบถอยหนี อุมาหันมาจับบ่ากนกมาให้กำลังใจว่าบททดสอบเล็กๆน้อยๆจะทำให้กนกแกร่งขึ้นและรู้ใจตัวเองมากขึ้นกนกมีความสุขมากจึงได้กอดอุมาไว้แน่นอุมายิ้มกว้างยกนิ้วโป้งให้อาทิตยาอาทิตยายิ้มทำท่าล้อเลียนโอบกอดตามทุกคนในบ้านก็ยิ้มปายันที่กำลังอุ้มเด็กกนกเดินเข้ามาหาแล้วแกล้งบอกว่าสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าต้องการเด็กคนนี้คืนเพราะพวกเขาเจอคนที่ต้องการจะรับเลี้ยงแล้วปายันก็ถามว่ากนกจะยกเด็กคนนี้ให้ใครปายันก็ขอร้องเธอผูกพันกับเด็กคนนี้กนกจึงบอกปายันว่าไม่ต้องกังวลใจเพราะว่าพวกเธอนั้นได้แจ้งชื่อคนรับเลี้ยงเด็กคนนี้ในนามชื่อของปายันแล้วปายันได้ฟังก็ยิ้มทั้งน้ำตาย่าเสริมขึ้นมาว่าเธอแค่อยากจะรู้ว่าปายันผูกพันกับเด็กคนนี้มากแค่ไหนเช้าวันต่อมากนกเตรียมตัวที่จะไปเรียนวิทยาลัยทั้งสองก็มายืนร่วมขอพรก่อนที่จะจูงมือเดินเข้าไปที่โต๊ะอาหารอุมาเสิร์ฟอาหารเช้าให้ก่อนจะพานั่งรถพยาบาลเคลื่อนที่ที่จอดอยู่หน้าบ้านพาไปส่งวิทยาลัยเพื่อนบ้านต่างก็ออกมาโบกไม้โบกมือร่วมยินดีกนกเมื่อมาถึงวิทยาลัยพร้อมครอบครัวกนกได้รับคำอวยพรจากปู่และย่าปู่และย่าอวยพรให้กนกเรียนจบหลักสูตรแพทย์เพื่อจะได้มาช่วยเหลือผู้คนกนกทำความเคารพสัมผัสเท้าผู้ใหญ่ปู่ย่าโมซาจิและมาซีซาจากนั้นเข้ามาสวมกอดสุมานสุมานให้ของขวัญเป็นแฟ้มเอกสารที่กนกดีใจยิ่งอุมาเรียกกนกกนกเดินเข้าไปหาอุมาขอให้กนกนั้นพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆกนกสวมเสื้อกลาวสีขาวรับกระเป๋าและหูฟังมาถือทุกคนบายบายให้กนกกนกสวมกอดอุมามาซีซาก็ยกมือปิดตาสุมานทุกคนยิ้มเบิกบานกนกเดินเข้ามาในอาคารยิ้มอย่างเต็มสุขฉากหลังมีทุกคนที่ยืนอยู่ยิ้มไปกับความมุ่งมั่นของกนก